ทำไมสีกระตุ้นได้ใครเคยเห็นสีแดงแล้วอยากซื้อของบ้าง เวลาจำกัดต้องรีบซื้อ เนี่ยเราโดนกระตุ้นตลอดเวลานะ สีเขียวต้องการสื่อสารว่าอะไร ธรรมชาติ ความสงบ นี่คือแบรนด์ที่เขาใช้สี แต่ไม่ใช่แค่แบรนด์โลโก้ ตอนนี้เราจะใช้สีบนตัวเราเนี่ยแหละ ในการสื่อสารว่าเราเป็นคนยังไง เราอยากให้คนที่เห็นเราใส่สีนั้นเนี่ยเขารู้สึกเข้าใจว่าเราต้องการจะพูดอะไร สื่อสารอะไร โดยเป็นคนยังไง โดยที่เราแทบไม่ต้องพูดสักคำเลย ใช้สีโน้มน้าวเกิด first impression ได้ ใครจะ present งาน meeting ถ้าเป้าหมายสร้างความน่าเชื่อถือและความเป็นมืออาชีพนึกถึงสีอะไรคะ วันนั้นต้อง present ครูใส่กรมท่าหรือเข้มค่ะ สร้างความมั่นคงและน่าเชื่อถือเป็น CEO ผู้บริหารหรือวันนั้นต้องแถลงข่าวเชิงกลยุทธ์นะคะ มาดูตัวอย่าง CEO คนดัง หรือประธานาธิบดีบารักโอบามาทำไมเขาชอบใส่สีกรมท่าขึ้นเวทีสำคัญเวลาให้สุนทรพจน์เขาต้องการสื่อสารอะไรคะภาพผู้นำดูสุขุมแข็งแกร่ง เราฟังแล้วรู้สึกน่าฟังน่าเชื่อถือเป็นผู้นำที่ฝากความหวังได้ หรือ CEO ของ Microsoft นะคะก็มักจะใส่สูทและเสื้อเชิ้ตสีกรมท่าเพื่อเพิ่มความมั่นใจ จริงๆ แล้วถ้าสังเกตดีๆนะคะ เจ้าของธุรกิจหรือมหาเศรษฐีระดับเนี้ยมักจะเป็นแนวนี้หมดเลย รวมถึงอะไรเจ้าของเฟซด้วยอะ่ะคือดูเหมือนเขาแต่งแบบไม่คิดแต่เบื้องหลังเขาคิดมาเป็นอย่างดีแล้ว หรือแม้แต่สตีฟ จ็อบส์อะมันง่ายๆ สบายๆ เสื้อเทากางเกงยีนอะไรเงี้ยจริงๆมีคนออกแบบให้เขาเขาคิดมาอย่างดีแล้วว่าเขาจะสื่อสารถึงแบรนด์ Apple ว่าเป็นแบรนด์ที่ทันสมัยเข้าถึงง่ายเทคโนโลยีใช่ไหมทันสมัย จริงๆแล้วเขาคิดมาก่อน ว่ามันนั้นแถลงข่าวอยากสร้างความเชื่อมั่นนะ แต่อยากให้ดูเป็นมิตรเรียกประชุม KPI ประเมินงานลูกน้อง อยากได้คอมเมนต์จากลูกน้อง แต่เงียบหมดเลยใช้สีอะไรดี เป็นมิตรหน่อย สีขาวหรือฟ้าอ่อน น้ำเงินบางทีเข้มดูแบบจริงจังเคร่งขรึม ดูตัวอย่างนะคะ CEO ของ Apple ทิมคุกจะโทนฟ้าๆเชิ้ตขาวกับเทาเข้มหรือกรมท่านะคะ จะโทนประมาณนี้เนี่ยใช้ 3 สีผสมกันสรุปว่าอะไร เป็นผู้นำแบบเข้าถึงง่ายน้ำเงินเทาขาว อยากให้แบบลุคเราเป็นผู้นำแต่ดูใจดีด้วยนะ น้องไม่กลัวไม่ดูไม่ดุดูไม่ดุพูดง่ายๆ งาน present ดึงดูดความสนใจนะคะ สื่อถึงพลังและความมั่นใจแดงเบอร์กันดี้ม่วงเข้มหรือเขียวเข้ม งาน present อยากดูมืออาชีพมากๆนะคะ ลองใช้ฟ้าเข้มหรือน้ำเงินดูนะคะ งานที่อยากกระตุ้นการสนทนาหรือมีส่วนร่วม present เสร็จหรือยิงคำถามไปไม่มีใครกล้าตอบเลยเพราะอะไรดูดุมากเลย ดูแบบไม่อยากคุยด้วยทำไงดีอะอยากแบบกระตุ้นการสนทนา สีอะไรคะเขียวประมาณนี้ สีไปพบลูกค้าในการขายงานหรือเสนอโครงการขนาดใหญ่ สร้างความประทับใจเพิ่มโอกาสในการปิดงานที่ไหนต้องขายโปรเจกต์บ้าง แต่ก็ดูน่าเชื่อถือนะ น่าเชื่อมั่นนะน้ำเงินนะคะ มั่นคงเป็นมืออาชีพน่าเชื่อถือ เทาค่ะ เป็นกลางสุขุมรอบคอบ เทาจะแบบเหมาะกับความเป็นมืออาชีพไม่โอ้อวดอะออกตัวไม่แรงมาก สีขาวก็ความสะอาดบริสุทธิ์สดใสเรียบง่ายชัดเจนขาวน้ำเงินเทานั่นเองนะคะ ลูกค้าจะได้เหมือนรู้สึกเราเข้าถึงง่ายน่าคุยด้วยหน่อย แต่บางทีสถานที่ของลูกค้าเราไม่ได้ไปเจอไปตามออฟฟิศอย่างเงี้ยเราอาจจะได้แบบไม่อยากดูลุคทางการสีที่มันเข้มไปนะคะ ก็โทนสีลงมาหน่อย สีดำให้ใช้ด้วยความระมัดระวังนะคะ ในทางการตลาดแฟชั่นเขาบอกสีดำดูแพง แล้วมันไร้กาลเวลาดูคลาสสิกแต่ในทางจิตวิทยาค่ะ มันก็สื่อสารเช่นกีฬา hobby รักบี้ที่แบบเขามักจะใช้สีดำมันให้ความรู้สึกดุดัน เกรี้ยวกราด จริงจัง เข้มแข็ง อาจจะไว้ใช้บางสถานการณ์ในการเจรจาสัญญา แต่ให้ระวังการใช้ลองใช้เขียวเฉดเข้มดู เติบโตสมดุลอย่างยั่งยืน โปรเจกต์สิ่งแวดล้อมตรงตามเลยแบรนด์เราเลยนะคะ